นิยายเสียงเลี้ยงเด็กในโลกแฟนตาซีผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ สี่สิบสอง พระรองไม่ตรงปก แม่ทัพเหมราชและรัชทายาทบุญเลิศพร้อมกองทัพได้ออกเดินทางไปยังเมืองกุลาระหว่างทางที่ไปเมืองกุลาสิ่งที่พวกเขาเห็นคือชาวบ้านที่อยู่ในสภาพผอมโซเดินเซไปมาบางคนก็ล้มลงนอนและไม่ลุกขึ้นมาอีกเลยก็มีเป็นภาพที่น่าเวทนามากรัชทายาทบุญเลิศได้สั่งให้แพทย์และองครักษ์ส่วนพระองค์ที่มาด้วย เขาไปช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นก่อนพร้อมมอบอาหารแห้งให้พวกเขาได้ทานด้วยและสอบถามข้อมูลของเมืองกุลาตอนนี้ พวกเจ้ากำลังจะไปที่ไหนกันองครักษ์ของรัชทายาทบุญเลิศถามชาวบ้าน ไปไหนก็ได้ขอรับขอแค่หนีออกจากเมืองกุลาพวกข้าไม่รู้จะไปไหนก็เดินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสักเมืองค่อยลงหลักปักฐานชาวบ้านคนหนึ่งบอกที่เหลือก็พยักหน้าตามพวกเขาไม่มีจุดหมายปลายทางเพียงต้องการไปตายเอาดาบหน้าเท่านั้นถ้าพวกเขายังอยู่เมืองกุลาต้องตายแน่นอนไม่มีอาหารทานมาหลายวันแล้ว แล้วสถานการณ์ที่เมืองกุลาตอนเจ้าออกมาเป็นเยี่ยงไร แย่มากขอรับพวกข้าไม่มีอะไรกินหาอะไรกินไม่ได้มาหลายวันแล้วมีเพียงน้ำพอลูบท้องพอน้ำหมดพวกข้าทนไม่ไหวเลยเดินทางออกมาจากเมืองกุลา รัชทายาทบุญเลิศที่ได้ฟังเรื่องราวจากชาวบ้านก็สงสารชาวบ้านของเมืองกุลาที่ต้องเจอเรื่องพวกนี้เขาพยายามเร่งการเดินทางไปเมืองกุลาให้ไวมากขึ้นจะได้ช่วยเหลือคนได้เร็วขึ้นลดจำนวนการสูญเสียที่เกิดขึ้น รีบเดินทางให้ไวขึ้นเถอะให้ทหารบางส่วนดูแลทางนี้ส่งพวกชาวบ้านไปยังเขตรอบเมืองหลวงหาที่ทางให้อยู่รัชทายาทสั่งทหารบางส่วนไว้จากนั้นรีบเร่งในการเดินทางไปเมืองกุลาต่อทันที แม่ทัพเหมราชที่เดินตามรัชทายาทมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความสงสัยนิยายเดิมที่เขาเขียนไม่มีภาวะแล้งเกิดขึ้นในเมืองกุลาแต่อย่างใดปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีกช่างน่ากลัวไม่สามารถคาดเดาอะไรได้อีก นะ เมืองกุลา เจ้าเมืองกุลาได้ตายจากไปในช่วงเช้าที่ผ่านมาสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้คนในเรือนเจ้าเมืองและชาวบ้านทุกคนที่รู้ข่าวเพราะเจ้าเมืองคนนี้เป็นคนดีมีศีลธรรมขยันซื่อสัตย์ทำให้เมืองแห่งนี้เจริญเป็นอย่างมากก่อนหน้าจะเกิดภาวะแล้งเกิดขึ้น ท่านพี่ข้าขอให้ท่านไปสู่สุคติด้วยเถิดภรรยาท่านเจ้าเมืองกล่าวกับสามีทั้งน้ำตา ท่านพ่อข้าจะปกป้องท่านแม่เองเด็กชายอายุหกปีลูกเจ้าเมืองบอกผู้เป็นพ่อทั้งน้ำตา หลังจัดงานศพของท่านเจ้าเมืองแบบเร่งรีบเพราะรองเจ้าเมืองต้องการให้จัดงานศพให้เสร็จไวๆจากนั้นก็ขับไล่ภรรยาและลูกเจ้าเมืองออกจากเรือนเจ้าเมืองทันทีซึ่งพวกเขาเองก็ตั้งใจว่าจะเดินทางออกจากเมืองนี้เลยเพื่อกลับไปยังเมืองหลวงที่ตระกูลฝั่งภรรยาเจ้าเมืองอาศัยอยู่ ลูกสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งและคนรับใช้บางส่วนได้หารถม้าเพื่อเดินทางออกจากเมืองนี้ทันทีบนรถม้าเด็กน้อยสองคนจับมือท่านแม่ไว้แน่น ท่านแม่ข้าโตขึ้นจะปกป้องท่านไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกลูกชายบอกผู้เป็นแม่ ท่านแม่ข้าเองโตขึ้นจะดูแลท่านแม่อย่างดีลูกสาวตัวน้อยบอกผู้เป็นแม่ จากนั้นผู้เป็นแม่ก็รวบลูกน้อยทั้งสองมากอดไว้น้ำตาคลอ ไม่เป็นไรแม่เชื่อว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นและพ่อของพวกเจ้าต้องปกป้องพวกเราอย่างแน่นอนเสียงผู้เป็นแม่แม้สั่นเครือแต่ก็พยายามเข้มแข็งต่อหน้าลูกๆพวกเขาเหลือก็เพียงสามคนแม่ลูกขาดเสาหลักอย่างผู้เป็นพ่อไปแล้ว เด็กน้อยทั้งสองคนกอดผู้เป็นแม่นคลาฝรั่งแล้วร้องไห้เสียใจที่ผู้เป็นพ่อจากไปเสียใจที่โดนขับไล่ออกมาเสียใจที่พวกเขาต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างในชีวิตไปคนรับใช้ที่ติดตามก็ซับน้ำตาสงสารผู้เป็นนายทั้งสามคน เรือนเจ้าเมืองตอนนี้ได้มีรองเจ้าเมืองเข้ามาอยู่แทนที่แล้วเขาไล่คนรับใช้เดิมของเจ้าเมืองออกทั้งหมดพาคนของตัวเองเข้ามาอยู่เลยเรือนเดิมของเขาที่เก็บทองไว้เขาก็ยังเก็บไว้อยู่ห้ามคนเข้าไป สาเหตุที่เขาเข้ามาอยู่ในเรือนเจ้าเมืองก็เพราะอยากแสดงตัวให้คนอื่นรู้ว่าเขาจะเข้ามาเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ของเมืองกุลาแล้วถึงตอนนี้จะยังไม่ได้รับแต่งตั้งแต่ใครจะอยากมาอยู่เมืองที่เจอภัยแล้งอยู่ละถ้าไม่ใช่ว่าเขาสามารถหาทองจะเหมืองทองที่นี้ได้เขาก็ไม่อยู่เหมือนกัน เริ่มแรกก็ขุดทองออกมาให้ได้มากที่สุด สงสัยต้องประกาศรับสมัครคนงานเพิ่มเพื่อแลกกับข้าว เขาก็แค่บอกว่ามีงานให้ทำอยู่เมืองอื่นแล้วพาคนพวกนี้ไปทำงานแต่จริงๆพาไปเหมืองทองลึกลับและไม่ให้พวกเขาออกมาอีกเลย ต้องการคนไร้บ้านไร้ญาติขาดมิตรเท่านั้นจะได้ไม่มีใครสงสัยเรื่องนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คนไปประกาศรับสมัครงานในเมืองเลย ตัดภาพกลับมาที่ชายป่ามนตรากลุ่มคนเถื่อนตอนนี้กำลังรวมกลุ่มกันเพื่อบุกเข้าตีหมู่บ้านชายป่าและเมืองฟ้ายังอีกครั้งรอบนี้พวกเขามั่นใจในชัยชนะเพราะหัวหน้ากลุ่มได้ทำนายไว้แล้วว่ารอบนี้ชนะแน่นอนทำให้พวกเขามีกำลังใจมากขึ้นในการฝึกรบตามแบบที่หัวหน้าแนะนำมา หัวหน้าขอรับพวกเราฝึกตามที่หัวหน้าแนะนำแล้วผลออกมาดีมากทุกคนเคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้นขอรับคนเถื่อนเอมารายงาน ดีแล้วฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ข้าบอกให้หยุดนั้นแปลว่าพวกเราพร้อมจะออกรบอีกครั้งและเราจะไม่แพ้เหมือนเดิมพระเพลิงพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจเพราะเขาเห็นอนาคตแล้วว่าครั้งนี้คอนอที่มาเป็นรองแม่ทัพอายุเยอะคนหนึ่งที่สู้รบไม่เก่งๆแต่ประจบประแจงพอมาสู้รบจริงก็จะแพ้สุดท้ายเมืองฟ้ายังแตกและพวกเขาจะได้ครอบครองเมืองแห่งนี้ส่วนผู้หญิงคนนั้นเขาต้องสั่งคนของเขาห้ามยุ่งกับสตรีและเด็กเด็ดขาดจะทำเหมือนเดิมไม่ได้อีก หลังจากคนเถื่อนมารายงานหัวหน้าเสร็จก็ออกไปเหลือเพียงพระเพลิงที่ดูป่ามนตราเงียบๆเขาคิดในใจ ข้าจะคอยดูว่านักเขียนชื่อดังอย่างเหมราชจะแก้ปัญหาแพ้สงครามอย่างไง ในเนื้อเรื่องเมืองแห่งนี้จะไม่เคยตกเป็นของคนเถื่อนเลยแต่ถ้าสมมุติเปลี่ยนเนื้อเรื่องว่าเคยตกเป็นเมืองของคนเถื่อนล่ะจะเป็นอย่างไง ข้าไม่ต้องการเป็นพระรองคนเดิมอีกแล้ว